ครับสบายดีทุกคนเมื่อไหร่ผมพบกับซ่องก๊อปปี้แล้วเนาะพี่น้อง
หลังจากที่ไปซักโควิดมาแล้ว ก็ปีก
ก๊อปปี้ก็สิได้ลงมัดเข่าพี่น้องหลังจากที่ว่ามันแดดลงมาได้หนึ่งเนาะฝนกำลังตกสิมัดให้เขาปั่นให้เลย
โอ้
พอหน้าก๊อปปี้มันลงบ่ได้ต้องใส่คิงเล็กเนาะ
อืม
คือหมอน
ขิงเล็กเลยนะพี่น้องเอ้ย
คิงเล็กพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่ได้
บอกกะปีกะซึมเศร้าซักวัคซีนมาแล้วก็บ่สบายเนาะพี่น้องเนาะ ปกติหมอเพิ่นก็บ่ได้ให้เฮ็ดเวียกดอก
ว่า
แต่นี่มันก็จำเป็นต้องเฮ็ดเวียกเพราะว่าย้านฝนตกห้ำเขาเนาะ
ความหัก
นี่นะ
ฝากไปรุ่นไปชมตอนอยู่ก๊อปปี้จะรถไถลงให้หน้าเนาะ
อืม
ว่ามันจะฆ่าหรือบ่ฆ่าเนาะ
บ่ปีจะปีหรือบ่ปี
อืม
อ่า
ไปลุ้นไปส้มกันพี่น้องว่าบ่าวกะปิสิขับรถไถเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยน ลงมาฮอดทงหน้าเลยเนาะรถไถบ่าวกะปิกันเนาะ บ่าวกะปิกะได้มามัดเขานำ ซึมลูกกันเนาะ พากันมัดเขาเลยสิเอาเมื่อเลย
มา
อืม บ่าวกะปิสิได้ปั่นอยู่บ่เขานะ
รถปั่นข่าวเขาย้อมเหรอ
อืม เขาบ่าวกะปิเปียกโพดแล้วยอมเลยบ่ เสียดแนวได้สักเขานี่ ป๊าดได้ตากไว้เป็นหมัดพี่น้อง เอาก็ปีเสียมาตากไว้เป็นหมัดเลย เพราะว่าโหลดปั่นเขาเพิ่นยอมเนาะเพิ่นไปปั่นของอัน ของพ่อใหญ่จอยบอกก็ปีว่าแหละ แต่มันแค่โหลดแค่ในเขายอม แน่เอ้ยลุงสบายดีป่ะลุงแม่น่ะ
สบายดีป่ะลุง
อืมงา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 ม เห็นยังไงเอาเห็นงามงาม
ตอนแรกก็ได้บางยุ่งมันบอกว่า
งามงามไวไวอหย่างได้หยังอะนะ
ตอนแรกเพื่อนผมก็มันมีสติมันก็บังอยู่แทงกับมันเอาแขนกันไว้นี่นะ
อืม บัดนี้สิได้คนเขาขึ้นรถแล้วพี่น้อย
มันถือแล้วเถื่อแล้วก็ไม่เนาะ มันก็อ่อนโลก
เพราะว่า
ถือแขนถือยังก็พอแห้ง
อัน ได้มัดแล้วเลยก็เลยต้องได้คนขึ้น
ตกมาอีกแล้วพี่น้อง
แล้วเอาไปตากไว้เป็นมัด
ตกมาอีกแล้ว
ฝนตกอีกแหละ <laughs> แดดออกมาน้อยๆกำลังดีใจไปแล้วพัดตกอีกแหละ
เจ้าอย่าห้าว
มึงเนี่ยพี่น้อง
คอยเฮ็ดอะไรได้นะ
อืม ท้องฟ้าหนนะ
เตือนแล้วนะ
บ่มีวี่แววว่าสิบ่ตก เออว่าสิแดด เตือนแล้วนะบ่
ครับครับครับ
ขั้นตอนนี้กำลังปูอัน
แกเอา เดี๋ยวหมักเลย นี่ไงเกะก็เกะนี่
อืม
ก็คือเกะเลย
ต่อไปมันก็สิเอาคนขาเก็บใส่รถไถ
เว้นจะ
แล้วก็เอาเมื่อ ไว้ตากตากอยู่เทิงเฮือนบอกก็ปิ้วจิตากอยู่เทิงเฮือน เทิงเฮือนเก่าเนาะ บอกก็ปีสิตากไว้อยู่หันแหละ อื ท้องผ้านะพี่น้อง ดำมาแหงอีหลีมือแรงนี่พ้นสิตกแหงเลย ไปเยืองกบโลดสาคมไว้ไปเยืองกบโลดนี่ มัดได้น้อยหนึ่งบ่ได้บ่เบิดหอนหายใหญ่หนึ่งนะ ยันโลดเมื่อบ่ได้กับสิบ่มีบ่อนตากแน่ เฮาก็หยุดไว้ซะก่อน คันมื้ออื่นยังบ่ตกเฮาก็สิได้มามัดใหม่ มัดคันเขามังๆนะก็เขาเจ้าก็สิปั่นให้อยู่รถปั่นเขานะก็ เด้ คันทางนี้มันก็มึง นี่ มันมีบอลนั่นคือสิแดดแน่ท้องผ้ากว้างน้อยๆหนึ่งให้ความหวังเฮาอยู่ มื้ออื่นเฮาอาจสิได้มัดอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าฝนมัน จะบ่ตกก็บ่ฮู้มื้ออื่นนะ คันบ่ตกก็เฮาสิได้มัด
ปลามันจุ่มน้ำ อยู่ในต้นมันบ่เป็นหยังได้
มาดบ่าวก๊อปปี้ได้คนข้าวแล้วบ้านนี้มันแย่งแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ พากันกำลังคน คนได้รถไถหนึ่งก็ พอแล้วมั้ง อ่า ขี่มาฝั่งเดียวได้เลย นี่ เออฮะ จังน้อยกับเมื่อแล้ว อืม เอาไปคนถาไปเบิ่งถาไปเบิ่งกันว่าที่เขาสิตากในไสเนาะพี่น้องเนาะ ถาไปรุ่นไปส้มกันเบิ่งเด้อว่าบ่าวก๊อปปี้สิเอาเขาวนมัดไปตากไว้อยู่ไสเนาะ
เอาบ่หลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่ารถปั่นเขาเจ้าก็บ่ได้ปั่นเนาะก๊อปปี้ก็เลยเอาเมื่อตากอยู่เรือน เอาหน่อยหนึ่ง ลำบากพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนายามนี้ ลำบากขนาด เฮ็ดแล้วฝนบ่ตกบ่ยามหน้าผัด ว้าจนอันนั้นก็บ่ตกพี่น้อง นอนจนนอนถ่าก็ยังบ่ตกคือเก่า บัดนี้ผัดว่ามาตกยามเกี่ยวข้าว แนวกู้มันยากผัดมาตก ปี้ก็จักลายสิว่าคือกันนะ เฮ็ดแนวใดนั่นน่ะ ตำเลย <laughs> วิทย์ว่ากันกว่า เราลองเบิ่ง โอ้ยันบ่วิทย์ดอกเบิ่งนี่ อย่าลองเบิ่งดูฮะ ค่อยๆย่อยๆเด้อ เวียดเวียดเวียดไปเลย โอ้ยความเตาอะไรพี่น้อง พอดีหน่อยหนึ่งพอดีวิทย์เลย เรียรอ สิมาอีกเลยพลน่ะ ปกติก็ปีว่าสิกู้เบิดผัดรถปั่นเขาเจ้าแบบปั่นบ่ได้เขาเจ้าวะ ก็เลยอย่าเอามาตากเอาแบบ น้อยหนึ่งก็สร้างมันบ่ก๊อปปี้ก็บ่ค่อยมีหม่องตากปานใด ไปลุ้นไปชมกันเนาะพี่น้องว่าก๊อปปี้สิ เอาเขาลง ตากบ่องใดกับแม่ก๊อปปี้กางแงงไว้ถ่าแล้วเนาะ ก๊อปปี้ว่าสิ เอาไว้จ้างรถเกี่ยวอยู่โอ้กระเทินมันน้อยมันบ่หลาย บ่ว่านั้นนี่แหละเขาปีสิบ่อยาก เกี่ยวเพราะว่า คันรถเกี่ยวเขาเจ้าสบายใครแน่เอามาตายอยู่เฮือน อันนี้แบบโอ้ย นี่น่าเขาเจ้าสิจ้างรถเกี่ยว แนวใดเนาะ จักลายเลยกับพี่ผู้ไม้เลยพี่น้องเอ้ย ผู้ มาอีกแล้วผู้ เดินเฮือนผู้ ผู้ โอ้มันเรียรอนี่ นี่ ค่าซ้ำพี่น้อง โอ้ยค่าพี่น้องเอ้ย ไหว หนักแห้งเลยรถไถนะ จักอีชั้นล่ะล่างก็แกกก็แกกอย่างเนาะ ยอมแล้วเขาว่ะ มันบ่แดดจังดีนะพี่ ของไผแก่หลายคนอยู่พี่น้องของพญาจอยนำ โอ้พี่น้องเอ้ยมาหอดเฮือนเลยตาที่พี่บ้านนี่ ตาอยู่เฮือนเลย นะกันกปีเลย โอ้ยพี่น้อง ฮอด เปื้อนไทยนะตอนนี้หัวตะกี้ว่าก็ปีสิกลางอยู่พอ ที่มันน่ะนะ ยากไก่เลยแม่ก็ปีให้เลยให้มาตากผึ่งไว้อยู่พี่ เสือ ไก่งัว ทุกคน นี่ใครแน่ปลาเป็นอยู่พี่ เสียดแนวใดพี่น้องเอ้ย ยากลำบาก ยังสิตกใหม่เลยพี่น้อง ยามนามันบ่ตกเรื่อมอีกผาโอ้ย ยามนาพัดว่าบ่ตกเฮ็ดแนวใดก็บ่ตก คลิปนี้ก็สมมาพาควรนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องบ่าวก๊อปปี้เด้อพี่น้องช่องก๊อปปี้เนาะ ยิ่งน้อยก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ